บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้ากนกวรรณ วงศ์นาม ขอเปล่งวาจาสาธยายพระพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมบทสวดมหาการุณิโกนาโถอติอธิ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะ สัพพปาณินัง ปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะ สัพพปาณินัง ปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะ สัพพปาณินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจตุนังสุทา สุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตัทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิระกปิรวัตถุสมิงมหวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยาถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิตวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิมหาสัมมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราทิตาสังคันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุขมกังสุสารถีวาเนตานิคะเหตวาอินทรยานิลขันติปทิตาติ อัฏฐโขอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจุขจักขุมัตตาสุทันตาสูสุนาคาติอัฏฐโขอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปาหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอัฏฐโขภควาภิกขุอัมมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอาตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยาถาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิมยหัง เอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวากายานังนามานิกิกิติอิสมิภิกขเวเทวากายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวากายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสมิติภะเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสเมยัตถะภุมมาตสันสิตาเยสิตาสิริขพลังปหินะปหิตตาสมาหิตาภูถูสีหวาลันลีนาโลมหังสามพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัทเวตตัวมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถ ภิกขโว เตจะ อัตตัปปะมะคะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุญาณัง อมนุสานะทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคคิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถ ภิกขโว เยโวหังคิติยิสมิ คิลาหิอนุบุพโส สตสหัสสาวยขาภุมมกปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชัสสหัสสาหิวมตายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปายิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตลัตโถปัสสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัตปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณหโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัตพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัตภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัตปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิมเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทัตลมนาถังสุวณีกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจาริกาสถา มายากุเทนทุเปเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจะกินโนคันตุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุทิยวัสสะเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาขูนาสภานาคาเวสลาสหตัจกาคัมบาลสัตตลาอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิทุสิจักขูเวหายสาเตวนวัชปตา จิตตลาสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานมาสิ สุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสัญญหาหิวาจาหิอุปหวายันตา นาคาสุปันนาจรณมกังสุพุทธัง ชีตาวชิรหะเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญจามหาพิสมา อสุราธานเวขสาเวปจิตติสุติติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริพุตานังสัพเพเวโรจนามกาสนาหิตวาภลิงเสนังภาหุพัทธมุปะคมุงสัมมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหริจะอะสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตานักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทรวาหกา วสูนังวสาโวเศโถสักโกปะคะปุเรนทโททเสเตทัสสาทากายา สัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนัส อาทาคูสหภูเทวาชาลมัคคิสิขาลิวะอริชากาจะโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนสกาสุเรยรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสีโนทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตามาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อะทะขูหรโยเทวาเยจะโหหิติวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาอาการุมหาอรุณาอาคูเกเวคานาสาสหโอชาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามตาหารัคชามิสกายจายสัสสิโนอัทายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอาคู อาทิอาทาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวเยนะอคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปาวุฒชาติมัคขีลัง โอคาตินนะมนาสวังทักเขโมคาตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุธัมมาปารมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสังนังกุมโรติโสจะโสภาคาสมิติงวนัง สหัสสะพัมมะโรกานังมหาพัมมาพิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถาอิสลาอาคูปันเจกสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาเลเสมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยังเอถะกันหัตถาพันธถะลาเคนะพันธมัตุโว สมันตาปริวาเรถามาโววุจิตโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตลามหัจจาสลังกตวานะเพระวังยะถาภาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวันติ สังคุตโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนานังวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอินชยุงจัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชันสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุลาสิทธิพัมมาจะอิน ทาจะจะตุโรกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพัมมชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณี ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคัคคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะ เมรุราชผลนาทชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธามมุขชา ชัยยะชัยยะรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุรคันถก ชัยยะชัยยะคัชโกนาตุลงสุกราภุชงสีหพยคติปา ชัยยะชัยยะวรุณัน วรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุปุณสุทินรดีชัยยะชัยยะสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตลิสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสัตตินสทาชัยยะชัยยะมังครารัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเข ชัยยะชัยยะรักขเสสุรคุชาเตชา ชัยยะชัยยะพัมมเมทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมโหมเหสุโรหะโรหารินเทวาชัยยะชัยยะพมาสุลักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณทโควิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิ จะอัคคิวายโยจะปะชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิปาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะ ธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตชัย เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุ เตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมคณามเหสิโน ชายันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอาปราชิตะปะลังเกสีเสปทวิงโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนขันตังสุมังคลังทุปปภาตังสหุทิตัง สุขาโนสมุทุสุมุทุตโตจะสุยิถังสัมมาจาริสุปะทังคินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังคินังปะทังคินัง มโนกัมมังปณิทิเต ปะทังคินาปะทังคินานิกตวานาลพัทธเถปะทังคิเนเออัฏฐลัทธาสุขิตา วิรุณหาพุทธศาสเนอาโลคาสุขิตาโหตาสหสัพเพหิ ยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวะอสมิงธาเนอธิกตาทีฆายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายะ ยุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปิทิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกเตเทเสปัญญาเปติปันทะเปติวิวรติวิภาจติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเทเสปัญญาเปติปันทะเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิฏฐาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมานิยมตา สัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเทเสปัญญาเปติปันทะเปติวิวรติ วิภัชติอุตตานีกโรติ สัพเพธัมมานัตตาติ อิธมะโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตังนานวะคะเมยยานะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พะวงและไม่พะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตปะทีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธานุปรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆได้ ในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชัญญาโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อผู้ต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมมาตาปิงอโหรัตมะตันทิตังตังเวพเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาติ ขอโทษค่ะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกอทุวังชีวิตตังชีวิตของเราไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยะมริตัพพัง อันเราพึงจะตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ เมชีวิตะชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมอนิยตะมรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาโน คันปราศจากวิญญาณ ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจมาท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตาย มลิงสุจะมลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมลิสมิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอสัง นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขันตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามิตินางสมิจจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควาปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโลเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจัพพิกโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจปุคลาสักโคโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมภาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุวัตวุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเมตุเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปัจชังลักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจานิทุกขาพยัมปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยา Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ